แพร่ข่าวออนไลน์สื่อออนไลน์ของคนแพร่ คลั่งบุกยิงผู้ใหญ่บ้านและกรรมการกองทุนเงินล้านดับคาที่ 3 ศพ ส่วนอัยการที่คนร้ายหมายจะฆ่ารอดเหตุการณ์ยิงกันตายสาเหตุทะเลาะกันในไลน์หมู่บ้านรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 10:20 น.วันที่ 10 มิถุนายน 2565 ขณะที่ร้อยตำรวจโทหญิงธนัญญาเสมอใจ รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองแพร่ ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำวันสภ.เมืองแพร่ รับแจ้งเกิดเหตุอุกฉกรรจ์มีคนถูกยิงอาการสาหัส 3 ราย ที่ศาลาหมู่บ้านทุ่งน้ำใสหมู่ที่ 7 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ หลังรับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกวรพล พลมณี ผู้กำกับสภ.เมืองแพร่ทราบและรุดไปที่เกิดเหตุ ร่วมกับพลตำรวจเอกภาสกรเจนใจ รองผู้กำกับปราบปรามสภ.เมืองแพร่ พลตำรวจเอกดิเรกกาจจักร สารวัตรสอบสวนสืบสวนสภ.เมืองแพร่ ตำรวจสายตรวจ ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองแพร่ จำนวนหลายนายเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบร้อยตำรวจโทสดายุสันธรรมนุวงศ์ รองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองหม้อ สายตรวจตำบลเหมืองหม้อรักษาสถานที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือด3ศพ เป็นชาย2หญิง1 ทราบชื่อนายเสธนีเสนสุทธิพันธ์ อายุ 47 ปี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลเหมืองหม้อ สภาพถูกยิงล้มขาข้างขวายังพาดเก้าอี้รายที่ 2 นายชลอพุทธวงศ์ อายุ 59 ปี กรรมการกองทุนหมู่บ้าน และรายที่ 3 นางแสงทองบุญสุวรรณ อายุ 63 ปี เป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ถูกยิงที่ศีรษะทั้ง 3 ราย ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุได้รับแจ้งว่าคือนายพิทักษ์ หลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสอบถามนายธนวัฒน์วุฒิเมธารักษ์ประธานกองทุนหมู่บ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุทราบว่าระหว่างก่อเหตุคณะกรรมการหมู่บ้านประชุมกันนายพิทักษ์ชัยได้ขี่รถจักรยานยนต์มาดูลาดเลาเมื่อเห็นว่าบุคคลที่ต้องการสังหารมาครบได้เดินเข้ามาพร้อมยกมือไหว้ขอโทษแล้วบอกว่าคนที่ไม่เกี่ยวข้องให้อยู่เฉยๆจากนั้นชักปืน.38ยิงศีรษะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแรกโดยตอนที่ใช้ปืนจ่อหัวผู้ใหญ่ยังถามว่าปืนจริงหรือปืนปลอมก่อนจะถูกยิงจ่อๆจากนั้นได้ไล่ยิงอีก2คนหลังก่อเหตุได้ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกหลบหนีไปสำหรับชนวนสาเหตุฆ่า3ศพเกิดจากผู้ก่อเหตุไม่พอใจเกี่ยวกับการจัดตลาดนัดคลองถมมีคดีหมิ่นประมาทในการโต้ตอบทางไลน์กลุ่มหมู่บ้านและผู้ก่อเหตุทำการฟ้องแต่ถูกยกฟ้องจึงไม่พอใจกับกรรมการหมู่บ้านทั้ง3คนและอัยการผู้ไม่สั่งฟ้องจึงแค้นใจตามยิงเสียชีวิตดังกล่าวจากนั้นทางพนักงานสอบสวนได้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาหลักฐานและสอบสวนพยานที่เกิดเหตุการณ์เพื่อการติดตามตัวนายพิทักษ์ชัยผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี ในเวลาต่อมาตำรวจสภ.เมืองแพร่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ไปก่อเหตุที่สำนักงานอัยการจังหวัดแพร่ โดยมีอาวุธปืนของสายตรวจสภ.เมืองแพร่ช่วยระงับเหตุ ต่อมาทราบว่าผู้ที่บุกคือนายพิทักษ์ชัย คนที่ยิงคนตายที่บ้านทุ่งน้ำใส 3 ศพ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการบุกจับกุมตัวได้ พร้อมอาวุธปืน.38 ทูตมรณะที่ใช้ก่อเหตุ เบื้องต้นทราบข้อมูลว่านายพิทักษ์ชัยจะไปก่อเหตุยิงอัยการเจ้าของคดี ที่ไม่สั่งฟ้องคดีที่นายพิทักษ์ชัยเป็นโจทก์ฟ้องหนึ่งผู้ตาย แต่บังเอิญว่าอัยการคนดังกล่าวไม่อยู่ห้องทำงานจึงรอดตายหวุดหวิด นอกจากนั้นนายพิทักษ์ชัยเผยว่าได้พกระเบิดมาด้วย โดยเอาใส่กระเป๋าเป้สีน้ำเงินวางไว้ใกล้สำนักงานอัยการจังหวัดแพร่ ซึ่งระเบิดเป็นระเบิดที่ทำขึ้นมาเอง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บกู้ระเบิดมาทำการกู้ระเบิดในกระเป๋าที่วางไว้บนโต๊ะ หน้าร้านค้าใกล้กับสำนักงานอัยการ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการปิดถนน เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครเข้าออกถนนเมืองหิตตั้งแต่สามแยกโบเบ้ไปถึงหน้าโรงแรมแพร่นครา เพื่อป้องกันอันตรายหากเกิดเหตุการณ์ระเบิด จนกระทั่งเวลา 13:20 น.เจ้าหน้าที่สามารถกู้ระเบิดได้ พบว่าในกระเป๋าเป็นระเบิดทำขึ้นเอง 3 ลูก เบื้องต้นคนร้ายสารภาพว่าแค้นฝังใจทั้งหมดมานาน ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายพิทักษ์ชัยไว้ที่สภ.เมืองแพร่ เพื่อทำการสอบสวนและจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ
จากที่แม่ออก
ตบสองกำอันน่ะ
หลังจากที่แม่ออกไปได้เมินแล้วยังเจ้า
เหมือนของแล้ว แล้วก็บอกว่าเสียงปืนให้อีน่ะไอ้ผู้หญิงผู้ใหญ่อีแน่อันน่ะนี่กะ ได้ยินเสียงปืนออกมาเลยนี่
แต่ตำรวจไปพุ่นละตำรวจไปพุ่นก่อนละ
มันพูดนะ
ทีนี้ขอใหญ่ไปพุ่นหรอนายกโผ
ไม่ได้อู้อย่างเลย แล้วมันก็ยิงเลย
ที่มันก็บอก
ยิงสามคนเลยเหรอ
อยู่เฉยๆนะคนไม่เกี่ยวอยู่เฉยๆนะ
ข้ามหัวข้ามยิงข้างนี้ยิงข้างนี้ข้ามไปข้ามมา
ยิงข้ามไปข้ามมาก็คือระบุว่ายิงสามคน
เป็น มันเรื่องเก่า มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาขึ้นศาลกันผู้ใหญ่เขาคือทะเลาะกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
ท่าน เดี๋ยวครับส่งกระสุนฮัลโหลครับเอก
ขอ ออกที่เกิดเหตุก่อนนะครับกั้นสถานที่เกิดเหตุไว้นะครับ ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องขอออกจากที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
เพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับเนาะเข้าใจกันเถอะครับขออนุญาตครับ
แรกที่ว่าขาคานั่นน่ะผู้ใหญ่
แล้วคน
คนนั่นคือนายชะลอพุทธวงศ์
เป็น ช่วย
เป็นกรรมการแล้วก็เป็นคนเก็บน้ำของอบต กรรมการ
ร้อง
นั่งอยู่กลาง
ร้อง
มันข้าง
แล้วมันบอกว่าคนไม่เกี่ยวข้องอยู่เฉย
ๆถ้าชะลอเนี่ย
ชะลอไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรกับเขา
ก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
แล้วทำไมไปยิงผู้ชายนึกว่า
เงินอยู่ไง
อืม
มาชำระเงินเป็นทุกเดือน เพราะว่าแกกู้เงินอยู่
อืม
วันนี้เราก็นึกว่า มาชำระเงินปกติ ใครบ่ได้สังเกตเลย นะ พอหู้ที่หลังพับก็มาเกิดเหตุการณ์เงี้ย ทุกคนทำอย่างบ่ถูกกันเลยเพราะว่าบ่คาดคิดไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแบบนี้
อืมแต่ว่าเรื่องในสาเหตุนี่บ่เกี่ยวกับเรื่องเงินกู้เงินออม
บ่เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนเลย
อ๋อ
อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอย่างนี้
ครับแต่เห็นว่า
ครับครับ
บุคคลที่3คนที่มาอยู่จ้อมกันก็เลยใจโอกาสนี้ก่อเหตุ
ใช่ เพราะว่าทุกวันที่10นี่เราจะมาทำการกัน อาจจะถือโอกาสเป็นนี่ เพราะว่าดูแล้วปลอดฝนนี่เนี่ยเพราะตอนแรกนี่ฝนหนักอยู่
อืม ครับครับครับ
พอสายๆมามันจะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 คนเนี่ย
แต่รอบแรกเขาเข้ามาตอนกี่โมงครับผอ
ก็จะเหลือแต่กรรมการ ตอนนั้นประมาณสัก10 โมงนะ
อ๋อมารอบหนึ่ง
ประมาณสัก10 โมง ครับ
แล้วก็จนกระทั่งแหมรอบมาก็คือ สี่มายิงเลย
ใช่
อืมเดินเข้ามาก็มายิง
ใช่
คอนเลยมั้งครับ
คือแกยังบอกอยู่ว่าคนที่บ่เกี่ยวข้องอยู่เฉยๆนะ
อืม
เขาก็ยังมายกมือไหว้ผมอยู่ ว่าบ่เกี่ยวข้องแล้วผมขอโทษด้วยนะเราก็ง
อืม อือฮึ
งว่าคืออะไรอย่างกันนี่
อ๋อคนก่อเหตุมาขอโทษมาไหว้ครับ
ใช่
อ๋อ
คนไม่เกี่ยวข้องอยู่เฉยๆเนี่ย
อ๋อ
เขาก็อู้ดีนะอู้ดี
ตอน
นะครับและอู้เบา
ตอนนั้นคือยิงหรือยังที่ว่ามาขอโทษอ๋อ
ยัง
พออู้จบปุ๊บก็คือยิงเข้าไปยิงเลย อ๋อ
ก็นั่นเราก็ยังงงยังงงอยู่ว่าเขามาอู้อย่างนี้เพราะปกตินี่
อ๋อขอโทษนะครับอยู่เฉยๆนะครับ
ก็ ปกตินี่ก็คุยกันอยู่ดี ปกติก็เจอกันก็สวัสดีครับสวัสดี
มาอยู่ใจมาอยู่มันมันอยู่มันเข้ามันมาอยู่นี่ มาอยู่ได้กี่ปีเนี่ย มันกี่ปี เงียบมัน น้องเขา เขาเกิดมาแล้วหลังจากนั้น
โหดแกนะโหดล่ำ
อืม
โอ้จะทักเมื่อกี้คิดว่าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวข้าไปเลย ฮะ
จะทักเมื่อกี้ใส่แมสแล้วจำไม่ได้
อ้าวเหรอ <laughs> หนูมาคนแรกแล้วเหรอคะ
อ๋อ
สำนักงานอัยการร่วมสายตรวจเวลานี้เปลี่ยน 20925
ยังไงครับพี่ ร้อนเลยใช่ไหม
ขอบคุณมาก ถามคุณมาได้จะกล้า
กับปุ๋ย นี่ไง การ อ่ะปฏิมาเปิดให้คุณพ่อครับ หลายก้อนอยู่ ใช้จุดไฟแช็ก นี่ ก็อย่ามาดูเท่า ฮะนี่อยู่ไหนนี่จักทำงานโต๊ะทำงานสำนักงานอัยการ
ตอนนี้แกใช่แกยังไม่ อันนี้ไง